สวัสดีค่ะ บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะพี่น้องวันนี้บ้านพยุงวงศ์พามาเบิง ว่านตูบหมูบค่ะพี่น้อง หรือเปราะป่าค่ะว่านตูบหมูบนี่สิเกิดอยู่ในป่าค่ะ ว่านตูบหมูบหรือมีชื่ออีกอันนึงก็คือเปราะป่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะมาเบิ่งนำกันค่ะ ลักษณะของต้นก็สิเป็นไม้ล้มลุก ลำต้นก็สิคลุมดินค่ะพี่น้อง นี่ ต้นบ่สูงค่ะพี่น้องต้นบ่สูง ใบอ่อนนี่สิม้วนใบเป็นกระบอกค่ะ ม้วนเป็นกระบอก นี่คือต้นอ่อน มันจะมีเห็ดเนาะ พอเจริญเติบโตเนี่ยก็ แพร่ไปตามดินค่ะพี่น้องใบแพร่ไปตามดิน เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งอีกก่อน นี่ค่ะใบอ่อนม้วนเป็นกระบอก ตัวนี้แหละค่ะที่เขาเอาไปกิน ใบอ่อนๆนี่ ดินแข็งค่ะดึงขึ้นมาขาด นี่ตัวนี้คือตัวที่เขาเอาไปกิน บางคนก็เอาไปหมกใส่กบค่ะเพิ่นว่าแซ่บ เอาไปกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง กินกับป่นกับลาบก็แซ่บเป็นผักเลยค่ะ กำลังเกิดหลาย ต้นนี้แฮ่งงามนี่ นี่คือต้นที่ประดมเอามาปลูกใส่กระถางอยู่บ้านค่ะ ลองเอามาปลูกเบิ่งติดค่ะปลูกง่ายค่ะพี่น้อง เป็นดอก ที่เอามาปลูกเพราะว่าต้องการจะเห็นดอก ดอกบ่ทนค่ะพี่น้องอยู่ได้มื้อสองมื้อก็เหี่ยว อันนี้ประดมต้องสังเกตเบิ่งทุกเช้าค่ะ ต้องรีบมาถ่ายเอาตอนเช้า พอสายมาเพิ่นก็สิเฉา ดอกงามค่ะพี่น้องดอกงาม มีกลิ่นหอมคล้ายๆกระเจียวค่ะ เป็นว่านสมุนไพรค่ะพี่น้อง ประโยชน์ก็คือใบใช้เป็นอาหารได้ค่ะ คั้นเอาน้ำจากใบเนี่ยมาทามาป้ายคอเพื่อบรรเทาอาการเจ็บคอก็ได้เพิ่นว่า นี่ป้าดมเอามาปลูกใส่กระถางอยู่บ้านค่ะพี่น้อง เพื่อต้องการจะเห็นดอกของต้นว่าน อยู่ป่าเฮาบ่มีโอกาสได้เห็น เพราะว่าดอกนี่สิอยู่บ่ทน อยู่ได้มื้อสายๆ มากอะ เหี่ยวเฉา ปลูกง่ายค่ะพี่น้อง ขุดให้มันได้เหง้านำ เอามาปลูกง่าย นี่ใบอ่อนค่ะ ต้นยังอ่อนอยู่ เอาปลูกใส่ถุงไว้ค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับก็งามค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นมาปลูกเป็นไม้ประดับ ใส่กระถาง นี่แหละค่ะพี่น้อง คือว่านตูบหมูบหรือเปราะป่าค่ะพี่น้อง ไผบ่เคยเห็น ป้าดมนำมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้เห็นกันค่ะ ว่านตูบหมูบ หรือเปราะป่าค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ให้บ้านพยุงวงศ์มาตลอดนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ โชคดีมีชัย พบกันใหม่นะคะ เบิ่งแล้วชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้ป้าดมแหน่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า